สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนป้าแมว ดาวพระศุกร์เผย2บุคคลสำคัญที่คอยช่วยเหลือตลอดโดยไม่ต้องขอ หลายคนคงจำกันได้จากกรณีที่ดาราอาวุโสป้าแมวรุ่งกานดาหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อของป้าแมว ดาวพระศุกร์หลังเจ้าตัวป่วยด้วยโรคปอดติดเชื้อและมีโรคอื่นๆเข้ามารุมเร้าจนทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปไร้งานไร้เงินมารักษาตัวเองหนำซ้ำยังต้องอยู่เพียงลำพังในบ้านเช่าเอื้ออาทรย่านบางบัวทองจนต้องออกมาอ้อนวอนของานในวงการบันเทิงเพื่อหาเงินไปรักษาตัวล่าสุดป้าแมว ดาวพระศุกร์ให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทนอัปเดตเกี่ยวกับชีวิตล่าสุดว่าตอนนี้หลายโรครุมเร้าทั้งหอบหืดความดันรักษามาเรื่อยๆแต่ตอนนี้หอบหืดอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว 2-3 เดือนไปหาหมอทีส่วนเข่าตอนนี้ก็ยังรักษาต่อเนื่องมีอาการชาเล็กน้อยสาเหตุอาจเกิดจากผังผืดต้องเดินบ่อยๆส่วนเรื่องงานไม่มีติดต่อเข้ามาเลยบางคนก็มีโทรมาติดต่อแต่จู่ๆก็โทรมาขอแคนเซิลหลายๆคนอาจจะกลัวว่าเราเล่นไม่ไหวตอนนี้ป้าแมวอายุ 82 แล้วแต่ยังไหวนะจ้างได้เลยจำบทได้ไม่ต้องห่วงและป้าแมว ดาวพระศุกร์ยังเผยถึง2บุคคลสำคัญที่คอยช่วยเหลือได้แก่อ้ำพัชราภาและบุ๋มปนัดดาที่คอยช่วยตลอดเวลาที่ป่วยเมื่อไหร่ที่สองคนนี้ทราบว่าป้าป่วยนอนโรงพยาบาลเขาก็จะส่งเงินมาช่วยเหลือแต่ถ้าสบายดีก็ไม่อยากรบกวนใครขอทำงานที่พอจะทำไหวพอหาเลี้ยงตนเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ